ก่อนอื่นก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี มิตรรัก แฟนเกมทุกๆท่านกันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในครั้งนี้นั้นผมอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเกม Seven Knights 2 กันอีกแล้วนะครับ <laughs> และที่ผมเข้ามาอยู่ในเกม Seven Knights 2 ในครั้งนี้นั้น ก็เป็นหลังจากวันที่ 26 เมษายน ปีพ.ศ. 2566 ซึ่งในวันที่ 26 เมษายนนั้นก็มีการอัปเดตตัวละครระดับตำนานบวกตัวใหม่เข้ามาครับผม และตัวละครนั้นก็มีนามว่าอะไรรู้ไหม เท่ชะมัดเนี่ย <laughs> แบบว่าถ้าใครเคยเล่นเซเว่นไนท์ 1อ่ะคุณจะจำตัวละครนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับผมเพราะตัวละครเนี้ยมีประโยคติดปากอยู่ประโยคนึงมันเป็นประโยคพากย์ไทยอะนะซึ่งก็แบบว่าเกมเซเว่น1มีระบบพากย์ไทยแบบเต็มรูปแบบนะตัวละครแบบพากย์ไทยครบทุกตัวเลยก็ว่าได้ครับผมและ
Oh my, looks like you could use some new items.
เขาผิด
Come have a look around.
และคุณจะลืมตัวละครตัวนี้ไปไม่ได้เลยครับผม ตัวละคร ตัวนี้
Curious about your face?
ที่มีนามว่าพ่อหนุ่มคาเฮรอนตัวนี้เลยครับผมซึ่งพ่อหนุ่มคาเฮรอนเนี่ยประโยคติดปากที่ผมจำได้จากเซเว่นไนท์ 1ก็จะเป็นประโยคพากย์ไทยที่จะพูดว่า เท่ชะมัด <laughs> ผมจะเรียกตัวละครตัวนี้ว่าเจ้าเท่ชะมัดนะเหมือนว่าสไตล์ของคาเฮรอนในเซเว่นไนท์ 1เนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบว่าออกแนวหลงตัวเองอะครับผมคำพูดคำจาก็จะเป็นการเปียวแบบหลงตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่อะนะแต่เมื่อมาอยู่ในเกม Seven Knights 2เนี่ยความหลงตัวเองของพ่อหนุ่มคาเฮรอนก็ดูเหมือนว่าจะลดหายไปครับผมซึ่งผมก็เสียดายนะพ่อหนุ่มคาเฮรอนมันก็ต้องเป็นตัวละครที่แบบเปียวเหมือนเดิมสิไม่น่าจะเปลี่ยนบุคลิกหรอกผมอยากให้ตัวละครคาเฮรอนเนี่ยเป็นตัวละครที่เปียวเหมือนเดิม <laughs> แต่แบบในเนื้อเรื่องใน Seven Knights 2เนี่ยรู้สึกว่าจะเขียนว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าแสวงหาความแข็งแกร่งอยากจะต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นครับผมแบบแสวงหาความแข็งแกร่งไปเรื่อยๆอะนะจนไปหยุดอยู่ที่พ่อหนุ่มเทอวยครับผมไปแพ้กับพ่อหนุ่มเทอวยและก็ถูกพ่อหนุ่มเทอวยนักขายตรงเนี่ยชักชวนเข้าไปร่วมกลุ่มแก๊งของไนโครถ้าจำไม่ผิดก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> ความน่าสนใจของตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นที่ skill passive ที่มีเขียนไว้ว่าผลต่อเนื่องพื้นฐานก็คือเมื่อโจมตีปกติครบ 4 ครั้งจะสร้างความเสียหายไม่ส่วนป้องกันสูงสุด 40% ของพลังป้องกันของเป้าหมายนะบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ใช้ตีบอสได้อย่างดีมากนะ <laughs> ต่อมาก็น่าจะเป็น passive พรางตาละมั้งที่บอกว่าเมื่อเริ่มต่อสู้ตัวละครของพ่อหนุ่มเทชมัตคนนี้จะพรางตัวเป็นเวลา 5 วิซึ่งไอสถานะพรางตัวเนี่ยก็ยังว่าแหละใน arena ตอนนี้มีเอสเทพอยู่ไงเอสเทพมองเห็นพรางตัวซึ่งข้อนี้ก็จบไปนะส่วน codex ของพ่อหนุ่มเทชมัตคนนี้จะเป็น codex สายโจมตีก็ว่าได้นะครับผม มาครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอย่างนี้อย่างนั้นเราก็เลือกพ่อหนุ่มเทชมัดไปตรงนี้เลยครับผมมาเราจะเปิดประเดิมด้วยตู้ทองการันตีแบบเลือกตัวละครระดับตำนานบวกได้นั่นเองครับผมมาเราจะใช้นูสโตนหรือไข่เป็ดในการเปิดมาลองตู้นี้กันก่อนเพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปเปิดว่าตู้เกลือในตำนานยังไงล่ะมาผมอย่างนี้ ออกเลย ออกไปไหน ออกไปนู่นออกไปนี่ออกไปนั่นครับผมโอ้โหใส่ทองมาก็ให้จังหวะนี้ skip ข้ามไปเลยหนึ่งทีครับผมกดออกครับผมกดออกก่อน กดออกนะ กดออกมาตรงนี้ครับผมกดออกมาเข้ามานี่อีกทีนึง แล้วกดเข้าไปใหม่
Curious about your fate.
แล้วกดมาตรงนี้ แล้วกดไปที่ ตู้ทั่วไปครับผมกดไปสักหนึ่งทีเพื่อเป็นการล้างดวงนะจังหวะนี้จังหวะนั้นจังหวะไหน หุยเอาเรื่องครับผมจังหวะนี้มาแล้วคาเฮรอน สับขาหลอก มาครับผมจังหวะนี้แน่นอนว่าต้องเป็นพ่อหนุ่มคาเฮรอน เงียบครับผมเงียบแล้วรอฟังนะ รอฟังเลยตัวละครนี้มันต้องมาแน่ๆตัวละครระดับตำนานบวกตัวแรก หรือเปล่าไม่ใช่ตัวแรกสิ <laughs> มาผมกดไป โอ้โหจบเลยไม่ขึ้นมาตัวแรกนี่คือจบแล้ว ใครมา มันรู้นี่ว่าจะเป็นตัวละครระดับตำนานปกติหรือว่าตำนานบวกครับผมมายัง มาแล้วมาแล้วใคร ไม่อลังการงี้
I pray that you bring peace to the lambs.
ตำนานปกติแน่นอน โอ้แกะน้อยไม่ต้องสืบเลยว่าเป็นใคร
Shall protect you no matter what.
หวานใจของใครหลายๆคน คาริน <laughs> โอ้เบื่อออก จังหวะนี้ออก แล้วกลับเข้าไปใหม่อีกทีนึง แล้วก็ไปที่ตู้นูสโตนนะผมกดย้ำอีกหนึ่งทีจังหวะนี้แหละมาแล้ว เงียบกริบ อย่างนี้อย่างนั้นยังไงครับผม ก็ดูกันอ้าว โอ้โห มาครับผมคุณแม่หนูเรน อีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอ้โห จำจี้จำจี้มะเขือเปาะแปะ <laughs> ความเกลือไม่เข้าใครออกใคร เจ็บแปลกๆผมก็ไปหนึ่งทียังเหลืออยู่ไหมยังเหลืออยู่ผมก็ได้ครั้งนี้แหละครั้งนานๆมาแล้วโอ้ ไม่ <laughs> ขาว ฟ้าเลยฟ้าออดเลย อย่างนี้อย่างนั้นยังไงครับผม กด skip ข้ามไปแล้วกดแบบ skip ข้ามเลยไม่ skip ข้ามอีกถึงทีครับผมโอ้โห จบแล้ว มันจบแล้วพ่อหนุ่มหมดแล้วผมหมดแล้วนูสโตนผมหมดแล้วครับผมโอ้ดูนะ ไม่เป็นสีชมพูอ่ะฮะ ขอสีชมพูไม่ให้สีชมพู ออกครับผมมาเราก็ต้องไปจมปากกับตู้เดิมของเรานั่นคือตู้นี้ครับผมตู้เกลือในตำนานนะผมตู้เกลือตู้ทั่วไปครับผมเอารูบี้ที่ควรจะไปเปิดตู้เทพเรามาเปิดถลุงกับตู้นี้กันเพราะว่าตู้เทพนี่เราทำสำเร็จไปแล้วนะได้แล้วครับผมเอเทพผมก็มีแล้วไอรินเทพผมก็มีแล้วแต่ว่าไม่ได้เทพอะนะ <laughs> <laughs> มีไว้ประดับไอดีไปอย่างนั้นแหละโอ้โหชีวิตรันทดหดหู่เหลือเกิน อือเฮียครับผมมีแต่ไม่ได้ปั้นมันก็เท่านั้นนะอย่างนี้อย่างนั้นยังไงอีกที skip ข้ามไปหนึ่งดอกกดอีกทีครับผมเป็นยังไงล่ะจังหวะนี้ ผมบอกเลยว่าจังหวะนี้แหละ จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู ดูให้เต็มตาครับผมสีชมพูเห็นไหม skip ข้ามเลย <laughs> อีกหนึ่งที จากนี้อย่างนั้นยังไง ดวงไม่เคยดีไม่เคยมีสักทีแล้วนะ โอ้โหกด skip ข้ามไปเอาอีกทีครับผม โอ้โห อี ฮี มาครับผมเปิดสักหนึ่งการันตี หรือว่าตัวแดงออกก่อนนะถ้าตัวแดงออกก่อนก็น่าจะพอเลยเพราะว่า อะไรรู้ไหมรูบี้น่าจะไม่พอ <laughs> ยังครับผมยังไม่มาอีกหนึ่งทีเป็นไง จะได้การันตีหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้โห ผมก็ดูกันนะ สีทองอ่ะ ผ่องอำไพ อีกหนึ่งที ไม่มา ไม่มา ไม่มีไม่เห็น skip ข้ามไหมผมโอ้โห ไม่เลยจังหวะนี้จังหวะนั้นโอ้โห ไม่มีเลยครับผมไม่มีความหวัง หมดนะความหวังนั่งน้ำตารินนะ <laughs> ยังผมยังไม่ยอมแพ้รูบี้ยังหมดแล้วเหลือไม่เหลือการันตีการันตีไม่ได้แน่นอน <laughs> มาขอแบบสีแดงครั้งใช่ไหมก่อนออกอ่ะ อี ไม่ โอ้โหไม่เจ็บปวดเหลือเกิน เจ็บปวดหัวใจ เจ็บใจดังไฟสุมซวงทะลวงอกฉัน อีกที เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป โอ้ skip ข้ามไปผม จังหวะนี้จังหวะนั้นจังหวะไหนครั้งสุดท้ายไม่มา skip ข้ามไปเลยโอ้โห เจ็บปวดเจ็บแบบแหลบแสบไปถึงซวงเลยอะนะ มาครับผมยังไม่ยอมแพ้ถ้าไม่ได้การันตี141ยังไม่ยอมผมมามันเกือบการันตี141แล้วไงครับผมมาก็กดกันไปอีกหนึ่งทีไปว่าเน้นๆกดไปที่การันตีไปให้สุดแล้วหยุดที่การันตีครับผมจังหวะนี้ไปอีก10ที ยังครับผมยังไม่มาอีก อันนี้หมดความหวังน้ำตารินจริงๆแล้ว ตะเตือนไตเลยครับผมแบบว่าตะเตือนไตเลยทีเดียวนะ มาครับผมไม่เอาสิเราจะไม่กดไป10ครั้งเพราะว่ารูบี้เรามีไม่พออยู่แล้ว <laughs> อ๋อครับผมรูบี้เรามีไม่พอเราไม่กดไป10ครั้งหรอกเราจะกดไปทีละครั้งขาดอีก6ครั้งก็จะได้การันตี141ครับผมจังหวะนี้กดไป1ที ยังไงครับผม skip ข้ามเลยไม่ออก อีกทีหนึ่ง ยังไม่มา เงียบกริบครับผมอีก1ที ยังครับผมจังหวะนี้ก็ยังคงเงียบอยู่ อีก2ที ไม่มีเลยไม่มีวี่แววเลยจังหวะนี้ตะเตือนไตตุดๆนะครับก็ดูเอา ยังไงโอ้โหสีชมพูอ่ะ มีบ้างไหมให้กับผู้ชายคนนี้มีดวาเลนติโน ยังไงครับผมยา เจ็บแบบแผลบแสบไปถึงซวงเลยนะ อย่างนี้อย่างนั้นอย่างไงครับผมมา แตกเป็นสีชมพูอ่อนๆ และในที่สุดเราก็มาสิ้นสุดกันที่การันตี141ครับผมก็ดูนะว่ามันเจ็บปวดอ่ะมันตะเตือนใจขนาดไหนอะครับผมฮี ก็ดูกันนะ <laughs> มาผมมาจังหวะนี้แหละพ่อหนุ่มเคสเนี่ยขออวยพรให้ผมได้ไหมแบบว่าอวยพรให้ผมได้หรือเปล่าเอาแบบว่าไม่เคล็ดขัดยอกได้ไหมแบบว่าเอาแบบว่าดวงดีๆแบบขอแน่นๆเลยผมคาเฮรอนพ่อหนุ่มเทชมัดต้องมาในครั้งนี้การันตีผมบอกมาแล้ว แสงสีแดงที่แสบตาโชติช่วงชัชวาลมาผมเท่ชะมัดจังหวะนี้แหละผมพูดมามากแล้วเรามาเงียบครับผมแล้วก็รอฟังกันนะนี่ผมเอาแบบเมาส์ไว้ตรงขอบจอเลยเพราะว่าจะได้เห็นหน้าพ่อหนุ่มคาเฮรอนหรือพ่อหนุ่มเท่ชะมัดของเราชัดๆไงไปครับผม มาสิ
Arise, evil specter!
ภาพหลอนแห่งปีศาจ
This is the power of forbidden magic.
เยี่ยม What's the เยี่ยม โอ้โห ทำไมพ่อหนุ่มไคลอนของเราถึงผมหายไปไหนหมด <laughs> ผมหายไปไหนโอ้โหเหม่งมาเลยแสบตาเลยทีเดียวโอ้โหตะเตือนใจสุดๆนะครับผมก็ดูนะโอ้โห ยังว่าแหละก็หาเรื่องไปเปิดตู้ทั่วไปมันก็จะประมาณนี้ครับผมก็ดูนะโอ้ยเอารูบี้ไปผลาญทั้งหมดเพราะอย่างนี้แหละเราถึงไม่เทพสักทีนะ เอาเป็นว่าผมก็ขอจบวิดีโอนี้ไปแบบเกลือๆกันแล้วกันนะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปที่จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อันนั้นก็คงต้องขอให้เป็นเรื่องของโชคชะตาที่จะนำพาไปก็แล้วกันครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นั้นผมก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกหนึ่งครั้งไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย